สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา หาสาเหตุนะครับ ว่าทำไม ไฟฉุกเฉินแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ มันกระพริบเร็วกว่าปกตินะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เนี่ยกระพริบเร็วมากเลยนะครับ กระพริบเร็วกว่าปกติ ส่วนไฟเลี้ยว นะ ไฟเลี้ยวก็กระพริบเร็วขวาก็เร็วนะครับ ซ้ายก็เร็วนะครับ ไฟเลี้ยวก็ ดูนะครับว่ามันติดครบไหม เนี่ย ไฟเลี้ยวแก้มขวาก็ติดครับ มุมขวาก็ติด มุมซ้ายก็ติดครับ ด้านข้างซ้ายก็ติด เนี่ยด้านหลังก็ติดครับ ไฟติดหมดเลยนะครับแต่ว่ากระพริบเร็ว นะครับซึ่งกระพริบเร็วแบบนี้ เวลาไปตรวจที่สำนักงานขนส่งก็อาจจะไม่ผ่านนะครับเราต้องทำการแก้ไขก่อนนะครับ มาดูวิธีการแก้ไขนะครับว่าเราจะแก้ไขตรงไหนได้บ้างนะครับ ครับ สาเหตุนะครับที่ไฟเลี้ยวกระพริบนะครับก็เกิดจากรีเลย์ตัวนี้นะครับ รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้นะครับ นี่ฮะ อยู่ใต้แผงฟิวส์นะครับ ตัวนี้คือแผงฟิวส์นะครับ เนี่ยอยู่หลังๆแผงฟิวส์คือตัวนี้นะครับเนี่ย ถ้าเราเปิดไฟ นะครับ เนี่ยมันจะกระพริบนะครับแต่เราดึงออก นะถ้าเรามือจับมันจะสั่นดิ๊ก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 เลยนะครับตัวนี้ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับ เราก็ดึงออกนะครับ ถ้าดึงออกมันก็เสียงจะเงียบเลยนะฮะ เราก็ไปเปลี่ยนนะครับ เอาตัวที่มันกระพริบปกติมาใส่แทนนะครับ นี่ฮะ ดึงออกก็จะเงียบเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับนี่3ขั้วนะครับ ขั้นตอนแล้วก็ต้องรื้อพวกนี้ออกให้หมดครับ นะครับ รื้อออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ ครับ แล้วเราก็ได้รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้นะครับ เราก็ไปซื้อใหม่นะครับมาใส่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ตัวนี้คือตัวเก่านะครับที่ทำให้กระพริบเร็ว เปลี่ยนรีเลย์ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวใหม่คือตัวนี้นะครับ ซื้อมา120 บาท นะครับ120 บาท เราจะมาลองใส่ดูนะครับว่ามันได้ไหมนะครับ ได้แล้วนะครับ นะไฟทำงานปกติแล้วนะครับ แสดงว่าที่ไฟกระพริบเร็วก็เกิดจากรีเลย์ตัวนี้นะครับ เราเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับตัวนี้ยังกดไม่สุดนะครับ ลองดูเฉยๆ ดูภายนอกครับ นี่ฮะภายนอกกระพริบปกติแล้วนะครับไม่เร็วเหมือนแต่ก่อน อย่างแก้มซ้ายก็ทำงานปกติ ครับทำงานปกติแล้วนะครับไฟกระพริบปกติ